ช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด PRD3 บอกข่าวเล่าเรื่องนะครับ วันนี้จะได้ไปอู้จากันกับหัวหน้าประเสริฐอินทาประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปาง อยู่ในสายกับเฮาแล้วท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ คุณเอกนรินทร์ครับ คุณมนัสนันท์ครับ
เจ้า
ครับ ช่วงนี้ลำปางเป็นไดพองครับหัวหน้าฝนตกพองกอครับก็ว่าแดดออกหรืออากาศเป็นจะไดครับช่วงนี้
ก็ เบาบางหน่อยครับ ช่วงนี้
ครับ
สัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยจะมีฝนเท่าไหร่
เจ้า
ถ้าเทียบกับสัปดาห์ก่อนนะครับ ซึ่งก็
อืม
ทางลำปาง ถ้าเป็นช่วง สัปดาห์ที่แล้วก็หนักอยู่เหมือนกันครับ
ครับ
เจ้า ช่วงนี้ก็ต่างไปแอวลำปางก็เขียวขจีเนาะสมกับเป็น Green Season
ครับ
ครับ
เจ้า
หันเมื่อวันช่วงวันหยุดที่ผ่านมาหัวหน้าลำปางเปิ้นมีขบวน Lampang Pride นี่คึกคักขนาดเลยครับบรรยากาศในการจัดงานของ Lampang Pride เป็นจะได้พองข้ามหัวหน้าครับ
ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ 21 มิถุนายนนะครับ ที่ โฮงละกร 5 แยกหอนาฬิกา ก็มีเทศกาลเฉลิมฉลอง Lampang Pride 2025 เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาใช้สโลแกนว่าลำปางเมืองแห่งอิสรภาพและความภาคภูมิใจ วันนั้นมีคุณเบญจมาศแก่นเมือง รองอธิบดีกรมส่งเสริมสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับ มาเป็นประธานเปิดงาน Lampang Pride 2025 ก็คอนเซ็ปต์ที่ว่า
ครับ
The Lampang City of Freedom and Pride ลำปางเมืองแห่งอิสรภาพและความภาคภูมิใจ ซึ่งในช่วงเย็นวันนั้นนะครับ ก็มีขบวนพาเหรด ที่เดินมาจากมิวเซียมลำปาง
ครับ
มายังข่วงนคร ข่วงนครนี้เป็นห้าแยกหอนาฬิกานะครับกลางเมือง
ครับ
ลำปางนะครับ เทศบาลนครลำปาง ซึ่งความสนุกสนานและพี่น้องประชาชนที่มารอชมขบวนพาเหรดกันอย่างเนืองแน่นสองข้างทางนะครับ ตอนนี้เพื่อ ส่งเสริมเรื่องของ ความเท่าเทียมทางเพศเนาะครับ ซึ่ง ก็เป็นการเชื่อมโยงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยครับ คุณเอกนรินทร์ครับ
ครับ
เจ้า มันเดินขบวนจากจุดเริ่มต้นตรงไหนไปสิ้นสุดตรงไหนเจ้า
จากมิวเซียมลำปาง มิวเซียมนี่คือ ศาลากลางเก่านะครับ
ครับ
ศาลากลางเก่าซึ่งปรับปรุงเป็นมิวเซียมเป็นคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์นะครับ
อื
ก็ตรงที่ศาลหลักเมืองก็เดินมาก็ประมาณสัก2
ม ครับ
กิโลเมตรนะครับ
เจ้า ก็ถือว่าเป็นขบวนหนึ่งเดียวในประเทศไทยเนาะที่มีรถม้าแห่ใน
<laughs> เนาะ
ครับ
งานพรายตัว
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าลำปางเราก็ขึ้นชื่อเป็นเมืองรถม้านะครับมีที่เดียวในประเทศไทยที่หลงเหลืออยู่นะครับ
เจ้า
ครับก็จะมี
ซึ่งงานนี้
ครับ
ก็ด้วยความร่วมมือของ จังหวัดลำปางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง เทศบาลนครลำปาง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานลำปาง สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเมืองเขลางนครมูลนิธิเอ็มพลัส และเครือข่ายองค์กรพันธมิตร ในทุกภาคส่วนนะครับร่วมกันจัดขึ้น ซึ่งในงานก็มีกิจกรรม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นขบวน Lampang Pride พาเหรด 2025 มีกิจกรรมการแสดงโชว์
ครับ
นะครับ มีกิจกรรมเสวนาภายใต้หัวข้อทำไมสิทธิความเท่าเทียมทางเพศจึงเป็นเรื่องของทุกคน นอกจากนี้มีกิจกรรมการประกวด Lampang Pride Ambassador 2025 นะครับมีการแสดงของเด็กและเยาวชนของจังหวัดลำปาง ซึ่ง ในเดือนมิถุนายน ของทุกปีนะครับก็ในระดับ นานาชาติยกเป็นเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศ ทั่วโลกต่างก็จะมีการเฉลิมฉลองรวมทั้งรำลึกถึงการต่อสู้ของคนที่มีความหลากหลายทางเพศโดยเฉพาะประเทศไทยเราก็ มีกฎหมายออกมารับรองอย่างเป็นทางการเมื่อปีที่แล้วเนาะถ้าจำไม่ได้ครับก็มีการจัดกิจกรรม
ครับ
ใหญ่โต สนุกสนานกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นปีที่2ที่จัดอย่างเป็นทางการ
ครับ
เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็เป็น เรื่องของการสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ด้านสิทธิมนุษยชนของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ หรือที่เรียกว่าเทศกาลแห่งความภาคภูมิใจพรายมันครับเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของความหลากหลายทางเพศครับ
ครับเป็นการร่วมกันหลายภาคส่วนเนาะตึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับก็อย่างที่เฮาหันว่าทททลำปางเปิ้นตึงผอตึงเจ้าหน้าที่เปิ้นจัดเต็มกันแต้ๆเลยนะครับในการแต่งตัวแล้วก็มีโปรโมชันอะไรอย่างต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกิจกรรมกันตัว
แม่นเจ้า
ครับ
เนรมิตถนนนี่เป็นถนนสีรุ้งเลยจะถือว่าคึกคัก
ครับ
น่าไปอยู่ในบรรยากาศห้านขนาดเลยเจ้า
ครับอันนี้เป็นแหมหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ได้จัดขึ้นเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาสำหรับ Lampang Pride นะครับ
เจ้า
แต่ว่าหันว่าลำปางบรรยากาศได้ต้อนรับคาราวานจาก 17 จังหวัดภาคเหนือมารวมกันตีจังหวัดลำปางบรรยากาศเป็นจะได้พ้องข้ามหัวหน้าครับ
อ๋อครับเมื่อวานนี้ขบวน คาราวานรถยนต์
ครับ
ตามรอยตำนาน 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับก็ มาพักที่ ที่ ทีทารานะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมของในเขตนครเทศบาลนครลำปางนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทางจังหวัดลำปางเราก็ได้ร่วมต้อนรับ คณะ คาราวานรถยนต์ จาก 17 จังหวัด 17 จังหวัดนี้จังหวัดเป็นรถตู้จังหวัดละคันนะครับ ก็
ครับ
คันละประมาณ 10 คนนะครับ ก็100 กว่าคน 170 คนนะที่ประมาณนี้เนาะ
อืม
เจ้า
เมื่อวานนี้ก็มีการ รับคาราวาน ซึ่งกิจกรรมคาราวานส่งเสริมการท่องเที่ยวภูมิภาคภาคเหนือเนี่ยครับ ได้มีการ ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ร่วมชิมอาหารพื้นเมือง ของแต่ละจังหวัด โดยเฉพาะของจังหวัดลำปางเราก็คือขาดไม่ได้ก็คือแกงฮังเล
ครับ
เคยลองชิมยังคุณเอกเคยลองยังครับ
โอ้ติดใจเลยครับฮังเลลำปางขึ้นจื่อ
โอ้ที่ไหน
number one <chuckles>
เนาะ
ครับ
เจ้า
ทำอร่อยเนาะ
ครับ
ผมเป็นคนอีสานแต่ว่าผมก็ชอบนะ
อื
<chuckles>
ม
หมูนิ่มดี <laughs> อร่อยดี
ครับ
แกงฮังเลนะครับ เป็นเมนูอาหารท้องถิ่นที่ได้รับความนิยมและได้รับการโหวตเป็น เป็นรสชาติที่หายไปของจังหวัดลำปางเรานะครับ
ครับ
การโหวตนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นประจำปี
อืม
2567 ที่ผ่านมา และทางททท.ลำปางก็ได้จัดมุมถ่ายภาพหรืออันซีนจังหวัดลำปางไว้ให้
ครับ
คณะได้ ถ่ายภาพด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมคาราวานตามรอยตำนาน 17 จังหวัดภาคเหนือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 26 มิถุนายน 2568 นะครับ
ครับ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ ศักยภาพการท่องเที่ยวของภาคเหนือของเราเนี่ยนะครับ และส่งเสริมให้เกิดการกระจายตัวการเดินทางท่องเที่ยวจากเมืองหลักสู่เมืองน่าเที่ยวผ่านการท่องเที่ยวในรูปแบบการขับรถนะครับ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวจีน อีกทั้งยังส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศจีนลาวและไทย พร้อมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจการกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่น ตลอดจน เส้นทางคาราวาน โดยคณะคาราวาน ครั้งนี้นะครับ มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน100กว่าคนนะครับ150 คน พร้อมด้วยรถยนต์จำนวน
อืม
35 คัน
ครับ
โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายน 2568 ตามเส้นทางสาย R3A นะครับ R3A
ครับ
เจ้า
เชื่อมโยงจากสาธารณรัฐประชาชนจีน คุนหมิง 12 ปันนา มณฑลยูนาน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ และก็เข้าพื้นที่ประเทศไทยทั้งภาคเหนือนะครับ 17 จังหวัดภาคเหนือ ซึ่งกิจกรรมคาราวาน ได้นำเสนอเส้นทางท่องเที่ยวภาคเหนือภายใต้แนวคิด เที่ยวตามรอยตำนาน 17 จังหวัดภาคเหนือ ผ่านการบอกเล่าเรื่องราว หรือ storytelling นะครับตัวอย่าง
ครับ
ที่เป็นตำนานนะครับ ก็เช่นตำนานพระแก้วมรกตที่วัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย ตำนานไทยลื้อณวัดแสนเมืองจังหวัดพะเยา
ครับ
วัดแสนเมืองมาจังหวัดพะเยาตำนานกระซิบรัก ปู่ม่านย่าม่าน ที่วัดภูมินจังหวัดน่าน ตำนานบ้านเก่าเมืองแพร่ที่วัดจอมสวรรค์และคุ้มวงบุรีจังหวัดแพร่ ตำนาน พระนางจามเทวีที่วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนตำนาน สมเด็จ พระสุพรรณกัญญาที่วัดน้ำฮูจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
ตำนานเจ้าดารารัศมีณวัดป่าดาราภิรมย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เจ้า
อืม
ตอนนี้ก็เป็นจังหวัดภาคเหนือและไม่ได้เล่าถึง17จังหวัดนะครับ
ครับ
อืม
แต่ที่แน่ๆที่มาที่ลำปางเราก็จะเป็นตำนานเขลางนครที่วัดชัยมงคล หรือวัดจองคาจังหวัดลำปาง
เจ้า
ซึ่งวัดชัยมงคล หรือวัดจองคา ตอนนี้ก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสนามบิน ถนนสนามบินนะครับ
ครับครับ
ตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง อยู่ใกล้กับสี่แยกสนามบิน ถ้าเราเดินทาง ผ่านถนนพหลโยธินสายตากลำปางขาขึ้น เราก็จะ เข้าก่อนจะเข้าตัวเมืองลำปาง ก็จะ ถึงแยกสนามบินแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ300 เมตรนะครับก็จะถึง
อืม
วัด จองคานี่นะครับ
ครับ
วัดจองคาหรือวัดชัยมงคลนี้เดิม พื้นที่บริเวณวัดแห่งนี้นะครับเป็นที่รกร้าง เมื่อ300กว่าปีก่อนนะครับเป็นลานประหารชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นที่รวมพลของนักรบ มองป๊อกถวายที่ดินส่วนหนึ่งเพื่อสร้างวัดแล้วก็มีการซื้ออิฐเพื่อเตรียมการสร้างวัด
ครับ
แต่ไม่สำเร็จต่อมามี อูโง่ยสิ้น สุวรรณอัตได้ซื้อที่ดินบริเวณนี้เพื่อสร้างสำนักสงฆ์ ส่วนที่มาของชื่อวัดสมัยก่อนนะครับกุฏิสงฆ์ภายในวัดนี่มุงด้วยหญ้าคาจำนวนมากก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดแห่งนี้ว่าจองคา นะครับ
อืม
คุณเอกครับ
เจ้า ก็เป็น
ครับเป็นวัดพม่า
อืม
สถาปัตยกรรมแบบพม่า
ครับ
เจ้าไข่ที่มาเยือนอย่างคาราวานนี่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันตอยเนาะได้รู้เรื่องราวต่างๆของจังหวัดลำปางและก็ภาคอื่นๆตอย
ครับ
ครับคาราวาน วันนี้ก็ออกเดินทางไปที่จังหวัดลำพูนต่อนะครับ
ครับ
ก็ทางจังหวัดลำพูนก็คงต้อนรับเย็นนี้นะครับ สถานที่ที่จะไปท่องเที่ยวที่ลำพูนก็เป็นพระธาตุหริภุญชัย
อืม ครับ
จังหวัดลำพูนนะครับ
อืม เจ้าอืม
ก็เป็นช่วงเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับช่วงนี้
แม่นเจ้า
ก็มีกิจกรรมอะไรอย่างเปิ้นก็จะแบบหลายๆหน่วยงานก็จะได้ร่วมมือกันเพื่อ
อืม แม่น
คือจากวัดอื่นๆได้มาพอได้มาหันตั้งบ้านเฮาว่ามีตีแอลตีไหนพ่อง
แม่นแล้วเจ้าก็คือแบบอย่างเตือนเนี้ยมันก็ถือว่าได้ประชาสัมพันธ์ไปทั่วประเทศได้ตัวยนะเจ้าเห็นว่าช่วงนี้มะม่วงออกหน้าขนาดกะเจ้าที่ลำปางวันหน้าเจ้า
ครับ
ก็ มะม่วงปีนี้ น่าจะเยอะกันทุกที่นะครับ ถ้าจะดูจาก
<chuckles> ครับ
อืม
ข้อมูล ที่ลำปาง
เจ้า
ก็มีเยอะนะครับ
เจ้า
ทางพาณิชย์จังหวัดลำปาง เมื่อ วันก่อนก็มีกิจกรรมเปิด งานบุฟเฟ่มะม่วงนะครับ สนับสนุนชาวสวนมะม่วงในช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดนะครับ
ครับ
ที่สวนผมเองนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะคุณเอกครับ
ครับ
อืม
หล่นเก็บทานไม่หวาดไม่ไหวเลย
อืม
ต้องเอาไปแปรรูปเป็นส้มแผ่นเป็นมะม่วงกวนนี่นะครับหัวหน้าครับ
ครับ
เจ้า
ก็อยากประชาสัมพันธ์นะครับ เชิญชวน
ครับ
พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ มาร่วมงาน บุฟเฟ่มะม่วงนะครับ ที่ วัด ที่ ไร่ กฤษพรวีนะครับ ไร่กฤษพรวีนี้อยู่ที่ ตำบลสบป้าดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ มาริมรสความอร่อยของมะม่วงสดๆนะครับ ส่งตรงจากสวนแบบ เก็บสดๆเลยนะครับ
เด็ดจากต้นนี่เลยนะครับหัวหน้าครับ
เก็บจากต้นเลยครับ เด็ดจากต้นไปเด็ดเองเลย ถือตะกร้าไปเด็ดเองเลยครับ
ครับ
วันก่อนนี้ทีมงานเราไปติดตามทำข่าว
อืม
ซึ่งเปิดวันแรกวันที่ 20 มิถุนายน
ครับ
2568 ที่ผ่านมา ทีมงานก็ได้ของฝากมาเยอะแยะเลยนะครับ มะม่วง
อืม
เจ้า
ลูกสวยๆรสชาติอร่อยๆนะครับ
เห็นลูกใหญ่ขนาด
<laughs> ลูกใหญ่ครับ สีสวยด้วยครับ
ครับเป็นสายพันธุ์อะอย่างพ่องครับหัวหน้าครับบะม่วงตีอยู่ในสวนเนี่ยครับ
พันธุ์มหาชนกครับ
ครับ
เป็นพันธุ์มหาชนกสดๆจากต้น กิจกรรมก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 20 นะครับ
ครับ
เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาท่านไปได้เลยนะครับ ที่ตำบลสบป้าดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ก็จะมีกิจกรรมเก็บมะม่วงเองจากสวน
อืม
กินไม่อั้นนะครับ มีกิจกรรมเช็คแชร์แจกน้ำมะม่วงปั่นฟรี มะม่วงปลอดสารจากสวนนะครับ
เจ้า
จากฟาร์ม สู่โต๊ะ to table นะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็มีแพ็กเกจ เริ่มตั้งแต่ 59 บาท โอ้นี่ถูกมากเลยครับ
อืม
อืม
ครับ
ถ้าไปนี่คือเจ้า
59 บาท
สามารถเข้าไปได้เลยมันก็เจ้าหรือว่าต้องจองก่อน
เข้าไปได้เลยครับไม่ต้อง มีบัตรจองอะไรทั้งสิ้นครับเข้าไป
ครับ
เจ้า
ได้เลย เริ่มต้น59 บาทนี้กินได้5 กิโลนะครับกิน
โอ
อ๋อ
ได้5 กิโลเพิ่มเติมอีกโลละ5
้
บาท
ครับ
หรือเหมาซื้อกลับบ้านได้ กลับบ้าน100 บาทแบบเต็มตะกร้าไปเลยครับ
อืม
เจ้า
นี่ไร่
คุ้มขนาด
ติดทรวี
เจ้า
ที่ ตำบลสบป้าดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับอำเภอแม่เมาะก็ไม่ได้อยู่ไกล
ครับครับ
อื
อืม
ม
สอบถามได้ครับหมายเลขโทรศัพท์เผื่อ นักท่องเที่ยวหรือพี่น้องประชาชนอยากจะผ่านมาทางลำปางจะแวะไปที่ สวนมะม่วงเผื่อเป็นของฝากนะครับได้สนับสนุนพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ราคา
ครับ
มะม่วงก็อย่างว่าถ้าออกเยอะผลผลิตเยอะก็จะ ตกต่ำเนาะ
เจ้า
ครับสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 573 0266 ครับ 087 573 0266 ไร่ติดทรวีครับ
ครับก็เป็นบุฟเฟ่ต์บะม่วง59บาท
เจ้า
กินได้5 กิโล
ครับ
อืม
ครับเลือกได้ว่าจะเอามหาชนกหรือว่าบะม่วงแฟนซีอะไรอย่างก็แล้วแต่เลย
แม่นม่วนตรงที่ได้
ครับ
มีหลากหลายครับ
ไปเก็บคนเดียวเนี่ย
ครับ
เจ้า
ติดใจซื้อปิ๊กบ้านได้แหมตัว
ครับ
ครับ
เจ้า
อันนั้นก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเพราะยังตีฮู้กันว่าปีนี้คือบะม่วงนักแต้ๆเลย
อืม แม่นแล้วเจ้า
ครับแล้วก็ ครับหัวหน้าครับ
ฝากนิดหนึ่งคุณเอกครับ
ครับ
ช่วงนี้ สับปะรดลำปางก็เยอะนะครับอร่อยด้วย
อื
ครับ
ม
นะครับ พันสายน้ำผึ้งนะครับ
เจ้า
อืม
มีจำหน่ายอยู่ทั่วไปข้างถนนก็มีแวะ
ครับ
เจ้าอื
<laughs> แวะได้ครับอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรครับ
มเจ้า
เริ่มออกแล้วเนาะคือลำปางจะมีปัตตะเวียกับสายน้ำผึ้ง
อืม
ครับ
ครับลูกจากตำบลเสด็จมาเนาะหัวหน้าเนาะอันบักขนาด
ครับ
เจ้า
ก็ผลไม้หลากหลายอุดมสมบูรณ์แต้ๆสำหรับลำปางตอนนี้
เนาะไข่ไปแอวลำปางปิ๊กมาได้ตึงมะม่วงได้ตึงสับปะรด
ได้ตึงว่าขนาดครับ
เจ้า
สุดท้ายเดี๋ยวฮือต่างประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางครับได้เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านครับไปแอวไปม่วนไปเลือกซื้อผลไม้หรือว่าไปแอวไปกินข้าวตามตีจุดต่างๆของจังหวัดลำปางครับหัวหน้าครับ
ก็ ถ้าสายบุญนะครับถ้าสายบุญก็แนะนำสถานที่ โบราณสถานโบราณวัตถุของจังหวัดลำปางนี้มีเยอะนะครับ
ครับ
อย่างเช่นถ้าเข้ามาในเมืองก็ที่วัดพระแก้วดอยเต้าเนาะไป ไหว้พระที่สุสานหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ อยู่ในตัวเทศบาลนครลำปาง ก็ สามารถที่จะไป แวะไหว้พระได้ แล้วก็พระธาตุลำปางหลวงที่อำเภอเกาะคานะครับ เส้นทาง
ครับ
หลักๆที่ผ่านไปจากกรุงเทพมา ก่อนจะเข้าตัวเมืองลำปางนี้อยู่ที่เกาะคา ก็แวะได้ไม่ได้ไกลถนนสายหลักนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ น้ำตก แจ้ซ้อน ที่อำเภอเมืองปานนะครับ ช่วงนี้ก็สวยงามนะครับ เพราะว่ามีน้ำตก ช่วงฝนยังไม่หนักก็ไม่อันตรายนะครับ ก็ไปเที่ยวได้กำลังสวยงามเลยทีเดียวที่ น้ำตกแจ้ซ้อน แล้วก็มี น้ำพุร้อนด้วยนะครับ คุณเอกครับ
ครับตอนนี้คือไปแจ่ออนเซ็นได้
อืมแม่นเจ้า
ตีน้ำพุฮ้อนแล้วก็ไปกินไข่ออนเซ็น
ไป
ไปเอาไข่ไปลวกได้เลยซื้อไข่ไปด้วยนะครับ
<laughs> ครับ แอลได้ตลอดทั้งปีช่วงนี้กำลังงาม
ก็อีกหลาย ที่เดี๋ยวแม่เมาะมาราธอนก็คงเป็น ใกล้ๆหลังฝนนะครับเดี๋ยวจะ
ครับครับ
อืมเจ้า
เรียนเชิญ แจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งว่าจะรับสมัครเมื่อไหร่ยังไงเนาะโดยเฉพาะ
ครับ
เจ้า
แม่เมาะมาราธอนนี้เป็นกิจกรรมที่ ดังไปทั่วโลกแล้ว
แม่นเจ้าเป็น
อืม
ครับ
หนึ่งในงานวิ่งที่นัก วิ่งทั่วโลกเนาะอยากจะ
ครับ
ครับ
มาเพราะว่าบรรยากาศดีตวย
น่าจะเป็นการแข่งขันวิ่งสนามแรกๆของประเทศไทยอ่ะในการแข่งวิ่งอ่ะเพราะว่าบรรจัดมาเมินหลายปีเหมือนกันเดี๋ยวปีนี้จะจัดวันไหนจะได้ก็คงจะได้อันคือหัวหน้าได้เอิญได้อู้จากกับเฮากำหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณจัดนักนะครับสำหรับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางหัวหน้าประเสริฐอินทาที่ได้มาอู้จากกับเฮาในวันนี้ยินดีจะนักครับหัวหน้าครับ
แม่นแม่น เจ้า ขอบคุณนักๆเจ้า
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ